ดริลวูแมนก็ถูกส่งเข้ากรงเลเซอร์นะและพร้อมกันนั้นในฉากนี้เองเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็สังเกตเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างจากหัวของอาเจดริลวูแมนนะซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยก็คือเครื่องสื่อสารของเหล่าดริลแมนนั่นเองนะครับและพร้อมกันนั้นก็มีเสียงของท่านหัวหน้าดริลแมนที่แกได้พูดกับอาเจดริลวูแมนไปว่าเปิดเสียงให้พวกมันฟังซะด้วย แล้วพอพูดจบนะครับอาเจดริลวูแมนก็กดปุ่มเปิดลำโพงนะเพื่อให้เจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์เนี่ยได้ยินสิ่งที่ท่านหัวหน้ากำลังจะพูดนั่นเองครับที่แกได้พูดออกมาว่าไงพวกฉันคือหัวหน้าของเหล่าดริลแมนฉันขอเตือนแกนะ ถ้าแกทำลายเครื่องสื่อสารของเธอไททันดริลแมนจะถือว่าเธอได้ตายไปแล้ว แล้วจากนั้นฐานทัพทั้งหมดของพวกแกจะถูกเจาะจากใต้พื้นดินทันที ดังนั้นจงระวังไว้ โอ้โหคุณผู้ชมจากฉากนี้เนี่ยท่านหัวหน้าดริลแมนโคตรเอาเลยนะ แล้วจากนั้นเนี่ยทางสตีฟและท่านหัวหน้านะครับที่ยืนรออยู่นอกฐานทัพหมายเลข1ท่านหัวหน้าก็ได้บอกกับสตีฟไปนะครับว่าพวกเขาจะไม่ตายฟรีเป็นอันขาด และฉันจะทำให้แน่ใจในเรื่องนั้น แล้วฉากถัดไปนะครับเหตุการณ์ก็ข้ามไปใน EP ที่ 36 เลยนะซึ่งใน